เฮ้ยผีโกโกวา
เฮ้ยน้อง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 รู้จักโกโกวาไหม น้องรู้จักโกโกวาไหม
โกโกวาโอวัลตินนะพี่
ไม่ใช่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 คืออ่ะพี่งงมากเว้ยครับสวัสดีคนดูทุกคนนะครับคือสองสามสี่ห้าหกเจ็ดวันมาเนี่ยพี่ stream นะครับอยู่ในแฟนเพจอยู่ไม่ว่าจะไม่ว่าจะแบบเลื่อน stream เลื่อนอ่านคอมเมนต์ใน TikTok หรือแบบเฟซส่วนตัวพี่ก็งงเว้ยคือพี่ก็แบบนั่งเล่นเกมอยู่ใช่ปะแล้ว เอฟ ซี ก็มาเม้นนะครับ โกโกวาชุดโกโกวาฮะ คือพี่นี่งงเลยคืออะไรวะที่แรกพี่ก็เลยตอบไปว่าอ๋อ ชาเขียวอร่อยกว่าโกโก้นะครับ <laughs> คือไม่รู้ครับว่าคืออะไรนะครับทีเนี้ย พี่อะแบบได้เลื่อน TikTok ไปนะครับโอ้โห เกือบสามสิบล้านวิวเดี๋ยวเปิดเสียงให้ฟังนะฮะคือพี่ได้เข้า TikTok ไปปุ๊บพี่ได้เลื่อนหน้าฟีด TikTok อ๋อรู้เลยครับว่าคืออะไร
ให้อภัยให้พ่อก็ได้ค่ะ แต่คุณพ่อต้องซื้อชุดโกโกวาโกซึคิเมสึนิดาให้หนูนะคะ
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้
โกโกวาที่หนูอยากใส่ นี่แหละครับผมคือคลิปนี้นะฮะที่พี่ได้แบบอ่าพี่รู้เลยอ๋อ โกโกวา นี่มันคือชุดโกโกวาคิมิสึนิดานี่เองนะครับจากนั้นอ่ะพี่ก็เลยได้คอมเมนต์ไปเว้ยว่าห้าห้าบวก ที่มันจะมีกระแสประเด็นกัน ซึ่งปัจจุบันนะครับมีคนกดใจให้พี่อ่ะหมื่นกว่าหมื่นกว่าเลยนะคอมเมนต์พี่อ่ะมีคนมากดไลค์คอมเมนต์พี่หมื่นกว่าคนเลยนะครับ แล้วทีเนี้ยมันก็มีคลิปดราม่านะครับว่าแบบว่าพี่ก็จะมาเล่าดราม่าให้ฟังแล้วกันนะครับคือก็ได้มีคนสองกลุ่มนะครับได้ออกมาดราม่าแบบประมาณแบบว่าเออ เม้นห้าห้าบวกอ่ะไม่โดนด่าได้ไงวะคนดังเม้นไม่โดนด่าคนปกติเม้นโดนด่าซึ่งอ่ามันก็จะแบบแตกเสียงออกกันไปนะครับก็จะมีคนแต่เอาจริงๆนะครับก็คือว่าพี่ขอพูดตรงนี้เลยนะครับผมไม่ว่าจะดังหรือไม่ดังมีโอกาสโดนด่าได้หมดทุกคนอยู่ที่ว่าคุณน่ะเม้นถูกโอกาสหรือไม่นะครับอย่างพี่พี่คอมเมนต์ในคลิปตลกนะครับเนี่ยคลิปโกโกวาเนี่ย คืออันนี้อันนี้มันตลกนะครับพี่ก็เลยเป็นคลิปตลกอ่ะพี่ก็เลยชอบด้วยพี่ก็เลยกดขำกดใจไปเอออันนี้คือ เม้นถูกคลิปนะครับพี่ก็งงมากไอ้เหี้ยกูเม้นกูดูคลิปตลกกูเม้นคลิปตลกโดนด่าเอ้า งงส่วนใครที่เข้าใจแล้วก็เออคิดเหมือนพี่ก็ขอบคุณมากๆนะครับ แล้วก็ส่วนที่พี่อยากจะมาเตือนน้องๆก็คือว่าก็ถ้าคลิปไหนนะครับมันมันไม่ใช่แบบคลิปตลกอะครับหรือเขาตั้งใจทำคลิปออกมาเป็นคอนเทนต์พวกเนี้ยทำคลิปออกมาให้เราได้ดูเนื้อหาคลิปจริงๆเนี่ยถ้ามันไม่ใช่คลิปตลกอะครับก็ไม่ต้องเม้นก็ได้นะครับว่าห้าห้าหรือ เม้นขำอะไรพวกเนี้ยถึงทุกคนจะมีสิทธิ์คอมเมนต์ก็เถอะนะครับก็อยากจะให้คอมเมนต์ให้ถูกโอกาสกันด้วยแล้วกันนะครับถ้าเป็นคลิปเศร้าอย่างเงี้ยเออก็ไม่ควรก็ไม่สมควรที่จะไปเม้นตลกนะครับแต่ว่าถ้าเป็นคลิปตลกเนี่ยเม้นได้นะครับ
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวา
แล้วลูกจ๋า หรือว่า ถ้าใครจะเม้นใน stream พี่ในคลิปพี่อันนี้พี่ก็ไม่ว่านะครับทุกคนมีสิทธิ์คอมเมนต์กันได้หมดก็จบประเด็นดราม่าไปแค่นี้นะกันนะครับผมพี่ก็งงงงมากไอ้เฮ้ยเห็นเป้าครับทุกคนชุดโกโกวา วันเนี้ยพี่ก็จะโทรไปสั่งซื้อชุดโกโกวามาใส่ stream ใส่ทำคลิปใส่เต้นอะไรพวกเนี้ยนะครับ คือแบบมันก็เป็นความฝันพี่อีกหนึ่งความฝันนะน้องๆคือแบบเออคือแบบมันมาแรงอะครับมันแบบหลอนหัวเลยนะหลังจากที่พี่ได้ไปลองฟังเพลงโกโกวาคือแบบติดหูมากหลอนไปหมดเลยนะครับมาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวาให้อภัยคุณพ่อก็ได้ พี่จะให้อภัยคนดูก็ได้นะครับถ้าคนดูยอมกดไลค์อ่ะเออแต่คนดูต้องซื้อชุดโกโกวาคิมิซึนิตาให้พี่นะเข้าใจไหม โอเคครับเดี๋ยวพี่จะโทรไปสั่งซื้อชุดโกโกวาเลยละกัน
<coughs> ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับพี่ อันนี้ผมอันนี้แบบใช่คนที่แบบว่าขายชุดโกโกวาหรือเปล่าครับ
ครับผม อ๋อใช่ครับผมอ่าชุดโกโกวาโกซึคือซึซึมิสึมิดาใช่ไหมครับ
ซื้อคิมิโนซึนิกาใช่ครับโกโกวาชิซุกะชอบโนมิตะครับผม
อ๋อ คนคนละอันหรือเปล่าครับนั่นน่ะ
อ๋อคืออันเนี้ยผมไปฟังเพลงมาครับมันจะมีท่อนหนึ่งที่บอกว่าคุณพ่อแบบไปเอาชุดที่วัดมาหรือเปล่าอะไรเงี้ยเออคือแบบผมอยากได้ชุดโกโกวาผมต้องไปเอาที่วัดมาหรือเปล่าครับ
อ๋อไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับอันนี้ทางร้านเย็บเอาเลยครับผมทางร้านทำขึ้นเองเลยฮะ
พี่กวนตีนผมเหรอครับ
อะไรนะครับ
พี่กวนตีนผมเหรอ
ผมไม่ได้กวนตีนครับ
อ้าวแล้วผมต้องไปเอา
อันนี้อันนี้อันนี้
แล้วผมต้องไปเอาชุดที่วัดเหรอหรืออะไร
ไม่ใช่ครับคือคุณคือคุณโทรมาคือคุณสั่งชุดนะครับคือคุณจะไปเอาอะไรที่วัดครับ
เอ้าก็ชุดคิโกโกวาคิมิสึชูชิกะชอบโนมิตะผมก็ต้องไปเอาชุดที่วัดครับ ผมก็ต้องไปเอาที่วัดเลยครับมันเนื้อเพลงมันบอกต้องไปเอาที่วัดอะครับ
อ๋ออันอันนั้นมันคนละอันกันไหมอะครับอันอันนี้อันนี้คือคือคุณโทรมาสั่งสั่งชุดทางร้านผมนะครับ คือที่วัดนั้นมันจีวรพระหรือเปล่าครับ
เสือก <laughs> อ๋อครับพี่อ๋ออ๋องั้น
อะไรนะครับ
อ่ะงั้นงั้นผมต้องแบบเอาไปงั้นผมเอองั้นผมแบบอยากได้สักตัวครับพี่
อ๋อทางร้านเราขายตัวละห้าร้อยยี่สิบบาทครับผมรวมส่งฮะ
เดี๋ยวผมเอาแบบอูอิชิไปแลกได้ไหมครับ อร่อยนะโออิชิ
อะไรนะครับ
โออิชินี่แบบว่ากันแบบคอแห้งได้นะผมเอาโออิชิไปแลกได้ไหมอ่ะ
อ๋อพอดีไม่ได้รับโออิชิอะครับพอดีรับเงินนะครับคุณลูกค้าผมผมไม่ได้กวนตีนนะครับคุณลูกค้าคือคือคุณจะเอาโออิชิมาแลกมันไม่ได้ครับผมเพราะว่าทางร้านคือต้องต้องลงทุนครับไม่ได้เอาโออิชิลงทุนนะครับ
พี่กวนตีนผมเหรอ
คุณลูกค้าจะมากวนอะไรทางร้านนะครับพอดีคือมันจะมาเอาอะไรที่วัด
ไม่ไม่ไม่พี่พี่พี่ผมไม่ได้กวนนะ คือโออิชิอร่อยจริง
เอ่อเดี๋ยวคุณลูกค้าคือมาก่อโทรมาก่อกวนทางร้านนะครับคือคือคุณลูกค้าจะมาสั่งเสื้อหรือจะมาทำอะไรกันแน่ครับคุณลูกค้า คือคุณลูกค้าทำอะไรกันแน่ครับเนี่ย
อ๋อผมก็
คือ
ทำคอนเทนต์ขำๆเองครับผมจะมาซื้อชุด
คอนคอนเทนต์อะไรครับคอนเทนต์อะไรผมไม่ตลกด้วยนะครับคุณลูกค้าผมผมเพื่อนเล่นคุณลูกค้าเหรอครับ
อ๋อก็ก็เห็นบอกว่าอะไร
ต้องซื้อชุดโกโกวาโกซึคิเมสึนิดาให้หนูนะคะ
คิมิซึนิกาอะไรโนมิตะชอบชิซุกะครับ
ผมผมผมไม่ใช่เพื่อนเล่นคุณนะครับผมมาขายเสื้อครับคุณลูกค้าคุณจะทำคอนเทนต์คุณคือคุณไม่ได้มาทำกับผมนะครับคอนเทนต์นะครับคือผมไม่รู้กับคุณด้วยว่าคุณทำคอนเทนต์อะไร แต่คือตอนนี้คือคุณมาก่อกวนทางร้านทำให้ทางร้านเสียหายแล้วก็เสียเวลาครับ
เออพี่ครับคือผมก็ไม่ได้อยากจะกวนตีนพี่หรอกครับ
ครับผม
เออแต่ว่าผมไม่มีตังค์อะครับพี่แต่ผมอยากได้ชุดโกโกวาชิมิสึนิกาโจมิตาชอมิสุกานะครับพี่
ครับ อ๋อมีตังค์คือคุณก็ต้องไปหาเงินมาซื้อครับไม่ใช่ว่าคุณจะมาขอนะฮะ
โอ้ก็ ผมอยากได้จริงๆอะครับแบบ กระแสมันมาแรงอะพี่ผมอยากได้ไปซื้อไปใส่ stream ทำคอนเทนต์อะไรเงี้ยครับ
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ถ้าน้องอยากได้หรือเปล่าน้องอยากได้จริงหรือเปล่าครับ
อยากได้จริงครับ
อันงั้นงั้นงั้นน้องเต้นให้พี่ดูได้หรือเปล่าครับเพื่อความบริสุทธิ์ใจอ่ะเดี๋ยวพี่จะส่งให้ฟรีๆเลย
เต้นเต้นเต้น เต้นเต้นเต้นเพลงอะไรครับพี่
เอาเต้นเต้นเพลงนี้เลยครับชุดโกโกวานะครับน้องน้องเต้นน้องน้องเต้นน้องเต้นน้องร้องด้วยอ่ะเดี๋ยวพี่พี่ส่งให้ฟรีเลยถือว่าน้องเป็นแบบถือว่าพี่เห็นว่าน้องเป็นคนที่แบบกล้าแสดงออกพี่ส่งให้ฟรีเลยครับ
โอ้ขอบคุณขอบคุณพี่มากครับที่แบบไม่เอาเรื่องผมอะครับแต่ว่าผมต้องไปเอาชุดอยู่วัดอยู่วัดใช่ไหม
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับคือคือถ้าถ้าน้องเต้นถ้าน้องเต้นแล้วก็น้องร้องเพลงแล้วน้องเต้นได้อะแต่พี่ส่งให้ฟรีเลยครับ พร้อมส่งที่อยู่มาให้พี่เลยแล้วแบบพี่ส่งให้ฟรีเลยครับถ้าน้องเต้นแล้วก็น้องร้องร้องร้องเพลงได้อ่ะ
มาแล้วพี่จ๋าชุดโกโกวาที่พี่อยากได้ ชุดโกโกวาที่พี่อยากใส่โกโกวาที่ไม่ซื้อนี่นะ
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนี่ดา มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนี่ดา ลูกน้อยร้องว้าวลูกสาวร้องเย่ชุดโกโกวาทำไมโคตรเท่พอไปเอามาจากที่ไหนลูกน้อยดันถามเพราะความสงสัยคือพอไม่ได้ไปเอามาจากที่วัดหรือว่าที่อื่นที่ไกลแต่พอไปซื้อมามาจากโลตัสนั่นไงใส่เลยกำลัง
โกโกวา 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 โกโก
ไม่เฉย
โกโกวาโกโกวาโกโก
โกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนี่ดา มาแล้วลูก